โครงการนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านที่มีความสงบ และก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ในโครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ปราสาทเปลือยน้อย และก็พระธาตุแก่นรามค่ะ และนี่ก็คือหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งหกห้าทับสามสองหก นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ สอง คัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพิมานชล สอง ในโซนขอนแก่นนะคะ โครงการนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านที่มีความสงบ และก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ในโครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ปราสาทเปลือยน้อย และก็พระธาตุแก่นรามค่ะ ภายในโครงการนี้นะคะ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทะเลสาบ แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งหกห้าทับสามสองหก นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ สอง คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่กว้างแล้วก็ปลอดโปร่งมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรเป็นโซนได้หลากหลายโซนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น สามารถวางโซฟาแล้วก็ชั้นวางของ ชั้นวางทีวีได้อีกด้วย และบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนทานข้าว วางโต๊ะทานข้าวที่นั่งได้ เจ็ดถึงแปด คนเลยค่ะ และก็จะยังมีในส่วนของหลังบ้านนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถออกไปทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ห้องน้ำส่วนรวมในชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และก็จะยังมีในส่วนของห้องครัวนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งกั้นโซนทำเป็นโซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ และภายในชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของใต้บันได ที่คุณผู้ชมสามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วไว้ในนั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ ที่บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องนอน สาม ห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้อง ที่คุณผู้ชมสามารถทำไปเป็นห้องพักได้ด้วยค่ะ ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ มีขนาดพื้นที่กว้าง สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้เลย ส่วนห้องนอนเล็กนะคะ ทั้งสองห้องจะสามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ค่ะ และภายในห้องนอนทุกๆห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างที่คุณผู้ชมสามารถเปิดออกไปเพื่อถ่ายเทอากาศ แล้วก็รับแสงแดด พร้อมกับชมวิวภายในโครงการได้อีกด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ห้องน้ำส่วนรวมในชั้นสอง มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพิมานชล สอง โดยเริ่มต้นจากสนามบินขอนแก่นถนนมลิวัน ขับตรงไปบนถนนมลิวันประมาณ ห้า กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ ขับต่อไปบนถนนมิตรภาพประมาณ สาม กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีธาตุ ขับตรงไปบนถนนศรีธาตุอีก สาม กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านหน้าครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่นะคะ ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทางค่ะ YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม และคุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดีชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้